สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับคุณครูอีกแล้วนะคะ ในห้องเรียนคณิตศาสตร์ป.4 ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราจะขึ้นบทที่ 2 เรื่องการบวกและการลดจำนวนนับที่มากกว่า 100,000 และ 0 ค่ะเด็กๆ สิ่งที่เด็กๆจะต้องเตรียมนะคะ 1. หนังสือเรียนคณิตศาสตร์ค่ะ 2. แบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ค่ะ 3. ดินสอ สมุด ยางลบ ไม้บรรทัดค่ะ และเด็กๆจะต้องเตรียมความพร้อมทุกครั้งเลยนะคะ นั่นก็คือท่องสูตรคูณค่ะ เด็กๆจะต้องตั้งใจท่องจากแม่ 2 ถึงแม่ 12 กันเลยนะคะ วันนี้คุณครูจะสอนเรื่องการบวกของจำนวนนับค่ะ การบวกหมายถึงการนำจำนวน2จำนวน หรือหลายจำนวนมารวมกันค่ะ ผลที่ได้เรียกว่าผลบวกหรือผลรวมค่ะเด็กๆ จำนวนนับที่มากกว่า 100,000 เช่น 125,099 234,500 567,899 1,256,670 ค่ะ และอีกหลายจำนวนเลยนะคะเด็กๆ การบวกจำนวน2จำนวน ในกรณีที่การบวกที่ไม่มีตัวทดค่ะ ยกตัวอย่างเช่น 213,012 บวกกับ 114,623 ค่ะเด็กๆ เราไปดูกันเลยว่ามีขั้นตอนการบวกอย่างไรบ้าง ขั้นที่ 1 นะคะ ต้องบวกในหลักหน่วยก่อนค่ะเด็กๆ ซึ่งตัวบวกนะคะ หลักหน่วยของตัวบวกก็คือเลข 2 ใช่ไหมคะ ส่วนตัวบวกนะคะ หลักหน่วยของตัวบวกก็คือเลข 3 ดังนั้นให้เรานำ2บวกกับ 3 ได้เท่ากับ 5 ค่ะ เราก็เขียน 5 ไว้บรรทัดถัดไปเลยนะคะเด็กๆ ขั้นที่2ค่ะ เราก็บวกในหลัก10ใช่ไหมคะ คุณครูทำตัวเลขสีน้ำเงินเรียบร้อยแล้วนะคะ หลัก10เราก็นำเลข1ไปบวกกับเลข2ผลลัพธ์ก็คือ3ค่ะเด็กๆ ต่อไปขั้นที่3ค่ะ เราก็ทำการบวกกันในหลักร้อยนะคะ คุณครูทำตัวเลขสีเหลืองให้แล้วนะคะ0บวก6ได้6ค่ะเด็กๆ เด็กๆเขียนเลข6ลงไปเลยที่หลักร้อยนะคะ ขั้นที่4ค่ะ เราทำการบวกกันที่หลักพันนะคะ หลักพันนะคะ เราก็นำเลข3ไปบวกกับเลข4นะคะ ผลลัพธ์ก็คือเลข7ค่ะ เขียนลงไปเลยค่ะที่หลักพัน ต่อไปนะคะ ขั้นที่5เราก็ทำการบวกกันที่หลักหมื่นค่ะ คุณครูใช้ตัวเลขสีชมพูนะคะ เราก็จะได้1บวก1เป็น2ค่ะเด็กๆ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ขั้นที่6เราทำการบวก กันที่หลักสุดท้ายนั่นก็คือหลักที่มีค่ามากที่สุดนะคะ ก็คือหลักแสนค่ะเด็กๆ2บวก1เป็น3นะคะ เราเขียนเลข3ลงไปเลยค่ะ ดังนั้น 213,012 บวกกับ 114,623 เท่ากับ 327,635 ค่ะเด็กๆ เราก็เขียนตอบเลยนะคะ ขีดเส้นใต้2เส้นค่ะ เขียนคำตอบด้วยตัวเลขไทยค่ะ สรุปวิธีการตั้งบวกนะคะ 1 เขียนตัวเลขแสดงจำนวนโดยวางหลักให้ตรงกัน ย้ำนะคะ เราต้องวางหลักให้ตรงกันก่อนนะคะ ขั้นที่2เราจะเริ่มบวกที่หลักไหนก่อนคะ หลักหน่วยก่อนเลยนะคะ เริ่มบวกที่หลักหน่วย ขั้นที่3นะคะ เราก็เขียนผลลัพธ์ไว้บรรทัดถัดไปเลยค่ะ แล้วก็เขียนให้ตรงหลักด้วยนะคะ ของฝากประจำวันนี้นะคะ 1 นะคะ ให้นักเรียนเขียนจำนวนที่มากกว่า 100,000 มาคนละ 10 จำนวนนะคะ งานชิ้นที่ 2 ให้นักเรียนทำกิจกรรมฝึกทักษะนะคะ ให้ทำข้อที่ 1 ใหญ่นะคะทำใส่สมุด ซึ่งมีทั้งหมด 12 ข้อค่ะ โดยให้แสดงวิธีทำนะคะ โดยการตั้งบวกค่ะเด็กๆ สู้ๆนะคะ คุณครูเป็นกำลังใจให้ค่ะ แล้วพบกันใหม่ชั่วโมงหน้าค่ะเด็กๆ บ๊ายบาย